การปกครองระบอบประชาธิปไตย ประชาธิปไตยคือการปกครองที่เป็นของประชาชน โดยประชาชน และเพื่อประชาชน หลักสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตย คือการให้อำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศเป็นของประชาชน และให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเกี่ยวกับการปกครองประเทศในด้านต่างๆ ตลอดจนให้ประชาชนมีสิทธิและเสรีภาพอันได้รับการคุ้มครองจากผู้ปกครองรัฐ โดยอาศัยหลักการของการแบ่งแยกอำนาจ และหลักการที่ว่าด้วยความถูกต้องแห่งกฎหมาย ผู้ปกครองประเทศที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน เป็นเพียงตัวแทนที่ได้รับมอบอำนาจ ให้ใช้อำนาจอธิปไตย ซึ่งเป็นอำนาจสูงสุดในการปกครองแทนประชาชน โดยผ่านการเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ไปบริหารประเทศและดูแลเรื่องกฎหมาย เพื่อผลประโยชน์ของประชาชนส่วนใหญ่ ทำไมต้องมีประชาธิปไตย ประชาธิปไตยให้โอกาสแก่ประชาชน เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมในการปกครอง และสามารถเป็นผู้ปกครองเอง หรือเลือกตัวแทนไปทำการปกครอง ตั้งแต่ระดับท้องถิ่นจนถึงระดับชาติ ประชาธิปไตยให้ประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน หัวใจของระบบประชาธิปไตยคือ ประชาชน คนไทยทุกหมู่เหล่าทุกอาชีพ ทุกภูมิภาค ทุกเผ่าพันธุ์ ทุกศาสนา และประชาธิปไตยมีกติกา กฎเกณฑ์ กฎระเบียบ ที่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครอง อันได้แก่ รัฐธรรมนูญ พระราชบัญญัติ และกฎหมายอื่นๆ ข้อดีและข้อเสียของระบอบประชาธิปไตย ข้อดีของระบอบประชาธิปไตย ทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครอง เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนใช้สิทธิเสรีภาพได้อย่างเสมอกัน ถือกฎหมายเป็นมาตรฐานในการดำเนินการปกครอง โดยใช้บังคับแก่ทุกคน ช่วยระงับความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลกับประชาชน และระหว่างประชาชนด้วยกันเอง โดยสันติวิธี โดยมีศาลเป็นผู้พิพากษาคดีต่างๆ ให้เป็นไปตามกฎหมาย ข้อเสียของระบอบประชาธิปไตยได้แก่ มีความล่าช้าในการตัดสินใจทำการต่างๆ เนื่องจากต้องมีการปรึกษาหารือและผ่านขั้นตอนมาก เช่น การตรากฎหมายแต่ละฉบับ ต้องมีการอภิปรายกันในสภา และต้องใช้เวลาในการแก้ไข ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการดำเนินการปกครองมาก เช่น ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร การเลือกสมาชิกวุฒิสภา อาจนำไปสู่ความสับสนวุ่นวายได้ ถ้าประชาชนส่วนมากในประเทศที่ใช้ระบอบประชาธิปไตยไม่รู้จักใช้สิทธิเสรีภาพให้อยู่ภายในกรอบของกฎหมาย เกิดการผูกขาดทางอำนาจ หรือกระทำไปเพื่อผลประโยชน์ของพวกพ้องตนจากพรรคการเมืองที่มีอิทธิพลและมีอำนาจในการปกครอง หลักการสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตยมี 5 ประการ ได้แก่ 1. หลักความเสมอภาคทางการเมือง 2. หลักสิทธิเสรีภาพและหน้าที่ 3. หลักนิติธรรมหรือหลักกฎหมาย 4. หลักการใช้เหตุผลหรือหลักเสียงข้างมาก 5. หลักอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน หรือหลักการมีส่วนร่วมทางการเมือง อำนาจอธิปไตยกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตย โดยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 มาตรา 3 กำหนดให้อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นประมุข ทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภา คณะรัฐมนตรีและศาล ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ ในระบอบประชาธิปไตยมีการแบ่งแยกอำนาจอธิปไตยออกเป็น 3 ฝ่าย คืออำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหาร และอำนาจตุลาการ เพื่อถ่วงดุลอำนาจกันไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใช้อำนาจเกินขอบเขตดังนี้ อำนาจนิติบัญญัติ ใช้อำนาจผ่านทางรัฐสภา แบ่งออกเป็น2สภา ได้แก่สภาผู้แทนราษฎร มีอำนาจในการออกกฎหมาย ยกเลิก แก้ไขกฎหมาย เพื่อใช้ในการบริหารประเทศ ในขณะที่วุฒิสภามีหน้าที่กลั่นกรองกฎหมาย ที่สภาผู้แทนราษฎรบัญญัติขึ้น นอกจากนี้ รัฐสภายังมีกลไกในการตรวจสอบการบริหารราชการของรัฐบาล ผ่านการเสนอ ญัตติ การตั้งกระทู้ถาม และผ่านระบบกรรมาธิการ อำนาจบริหาร ใช้อำนาจผ่านทางคณะรัฐมนตรี คือการนำกฎหมายที่ตราขึ้นโดยฝ่ายนิติบัญญัติมาบังคับใช้ หรือบริหารประเทศตามกฎหมายนั้น และสามารถออกกฎหมายบางชนิดที่สำคัญ เช่น พระราชกำหนด พระราชกฤษฎีกา กฎกระทรวง และสามารถควบคุมฝ่ายนิติบัญญัติได้ ด้วยการยุบสภา คืนอำนาจให้แก่ประชาชน เพื่อให้มีการเลือกตั้งใหม่ อำนาจตุลาการใช้อำนาจผ่านทางศาลตัดสินกฎหมายและข้อพิพาทคดีความต่างๆ ถ้ามีการละเมิดกฎหมายขึ้น ฝ่ายตุลาการจะทำหน้าที่ในการพิจารณาความ ตัดสินลงโทษ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรม การปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบมีตัวแทนในระบบรัฐสภา เป็นรูปแบบการปกครองที่มีองค์กรฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารที่มาจากประชาชน กล่าวคือ ประชาชนผู้มีอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ สามารถแสดงออกซึ่งการใช้อำนาจในลักษณะต่างๆ เช่น การเลือกตัวแทนเพื่อเข้ามาทำหน้าที่ในการออกกฎหมาย การบริหารประเทศแทนประชาชน โดยประชาชนมีสิทธิ์ มีส่วนร่วมในการเสนอกฎหมาย หรือมีแนวนโยบายต่างๆ ระบอบประชาธิปไตยกับรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญหมายถึงกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ ซึ่งกำหนดกรอบอำนาจหน้าที่และบทบาทของบุคคลต่างๆ รัฐธรรมนูญเป็นเครื่องหมายที่แสดงถึงการปกครองระบอบประชาธิปไตย และเป็นเครื่องหมายที่แสดงให้เห็นว่าประเทศมีการปกครองแบบนิติรัฐ คือเป็นการปกครองโดยกฎหมาย และในบรรดากฎหมายที่ออกมาบังคับใช้กับประชาชนพลเมือง รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดหนึ่งเดียว ซึ่งกฎหมายอื่นใดจะขัดหรือแย้งไม่ได้ 27 มิถุนายน 2475 เป็นวันประกาศใช้บังคับ พระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราว ซึ่งถือเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทย เป็นจุดเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันคือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 เป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ 20 ในส่วนที่เป็นสาระสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเยาวชน ได้แก่หมวดที่ 3 สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย หมวดที่ 4 หน้าที่ของปวงชนชาวไทย หมวดที่ 6 แนวนโยบายแห่งรัฐ และหมวดที่ 7 รัฐสภาเป็นต้น ความสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตยกับรัฐธรรมนูญ คือ ต้องพิจารณารายละเอียดในตัวบทของรัฐธรรมนูญแต่ละฉบับด้วย ถ้ารัฐธรรมนูญฉบับใดให้ถือมติปวงชนเป็นใหญ่ และให้สิทธิมนุษยชนแก่ประชาชน รัฐธรรมนูญนั้นก็จะเป็นประชาธิปไตย ถ้ารัฐธรรมนูญฉบับใด ถือตามความเห็นชอบของอภิสิทธิชน และจำกัดสิทธิมนุษยชนที่ประชาชนพึงมีพึงได้ รัฐธรรมนูญนั้นก็ไม่ใช่ประชาธิปไตย รัฐธรรมนูญประชาธิปไตยตามลักษณะแห่งความเป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์ ตามที่พจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน ได้นิยามคำว่าประชาธิปไตยไว้ว่า ระบอบการปกครองที่ถือมติปวงชนเป็นใหญ่ การมีรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศเป็นเครื่องหมายที่แสดงถึงการปกครองระบอบประชาธิปไตย ประชาชนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองได้ในการเข้าชื่อเสนอกฎหมาย รวมถึงการใช้กฎหมายนั้นๆ เพราะเป็นสิทธิเสรีภาพและหน้าที่ของปวงชนชาวไทย ภายใต้รัฐธรรมนูญกำหนด เพื่อให้ประชาชนสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างสงบสุข